สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ การหารจำนวนคละนะคะ ข้อที่หนึ่ง สองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดหารเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ จะเท่ากับ เจ็ดคูณสองแล้วบวกหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดนะคะ คูณด้วยเศษเจ็ดส่วนห้าเท่ากับ เศษสิบห้าส่วนเจ็ด คูณเศษเจ็ดส่วนห้าตัดทอนนะคะ ผลลัพธ์ของเราก็จะเท่ากับสามค่ะ เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะ สามเศษสามส่วนห้าหารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้าจะเท่ากับห้าคูณสามบวกสามส่วนด้วยห้าหารด้วยเก้าคูณหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยเก้านะคะ จะเท่ากับเศษสิบแปดส่วนห้า หารด้วยเศษสิบส่วนเก้าแล้วเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ ตอนหลังก็เป็นส่วนกลับแล้วก็ตัดทอนนะคะ คำตอบของเราก็จะเท่ากับ สามเศษหกส่วนยี่สิบห้านะคะ ข้อที่สามนะคะ สี่เศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยสองเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เปลี่ยนจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินได้เศษสิบเจ็ดส่วนสี่หารด้วยเศษสิบเจ็ดส่วนแปดนะคะ เท่ากับเศษสิบเจ็ดส่วนสี่ คูณด้วยเศษแปดส่วนสิบเจ็ดนะคะ ตัดทอนนะคะนักเรียน ผลลัพธ์ของเราก็จะเท่ากับสองนะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สี่เศษสองส่วนเจ็ดหารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่นะคะ จะเท่ากับเศษสามสิบส่วนเจ็ดหารด้วยเศษสิบห้าส่วนสิบสี่นะคะ เท่ากับเศษสามสิบส่วนเจ็ดเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ เศษสิบสี่ส่วนสิบห้า ตัดทอนนะคะนักเรียน ผลลัพธ์ของเราข้อนี้ก็จะตอบสี่นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ หกเศษสามส่วนห้าหารด้วยสองเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ จะเท่ากับเศษสามสิบสามส่วนห้าหารด้วยเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบนะคะ เท่ากับ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ ตัวหารเปลี่ยนเป็นส่วนกลับนะคะ ตัดทอนค่ะ ผลลัพธ์ของเรานะคะ จะเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเก้านะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้สองเศษสี่ส่วนเก้านะคะ ท้ายนะคะ สิบ เศษหนึ่งส่วนแปดหารด้วยเศษเก้าส่วนสิบนะคะ จะเท่ากับ เศษแปดสิบเอ็ดส่วนแปด เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ คูณด้วยเศษสิบส่วนเก้านะคะ ตัดทอนนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษสี่สิบห้าส่วนสี่นะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้เศษสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ